ได้นิ่มบ่
ว้า
พี่เหมียว
ยหาวหาวเจ้าเหว่าใหญ่
อันเขายินเห็นไหม
ว้ายหาวแถวว่า ชอบอากาศเย็นเหรอลูก <laughs> ชอบอากาศเย็นเหรอ เออหนูชอบอากาศเย็นมากเลย <laughs> ไปทำงานก่อนนะ ไปอยู่เวรกันนะ เออ เออ เล่นเสียงเล่นเสียง <laughs> ว้า ฮ่า บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ว้า ว้า เอ้ย <laughs> ไปหา